สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่ในช่วงเวลาที่สองประจำคืนวันเสาร์เตะสามทุ่มนิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งโดยมารัวยิงเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาหลังเลยนะครับอีซักซัดไปสองประตูเป็นคนที่ยิงได้เยอะที่สุดในเกมวันนี้ไปนะครับส่งให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตกชั้นไปเป็นทีมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ปีนี้นะครับรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้ฝั่งนิวคาสเซิลเจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูมาตินดูบราฟกาหลังสี่คนมีแดนเบิร์นจับคู่ฟาเบียนแชร์แบ็กซ้ายลูอิสฮอลแบ็กขวาทีโน่ลิปลาเมนโตตรงกลางสามคนบูโน่กีมาไรส์เอเลียตแอนเดอร์สันชอนลองสตาฟส่วนสามประสานในเกมรุกแอนโทนีกอร์ดอนเจคอบเมอร์ฟี่และอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับก็ถือว่าตัวเจ็บเนี่ยก็ยังคงเป็นชุดเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสเวนบอตแมนคีรันทริปเปียนะครับมิเกลอามิรอนโจวิลล็อกโจลิงตันอะไรพวกนี้ยังเป็นคนที่เจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่หายกลับมาก็จัดที่ดีที่สุดได้อย่างเป็นประมาณนี้ไปนะครับก็กอร์ดอนอีซักตัวหลักๆปีนี้ก็อยู่ครบเหมือนเดิมในเกมวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูเวสฟอร์ดริงแฮมหลังสามคนมีอานิวาเมดฮอสซิสยืนตรงกลางขนาบข้างด้วยออสตันทรัสตรีกับเมสันโฮเกตวิงแบ็กฝั่งซ้ายเบนออสบอร์นวิงแบ็กฝั่งขวาเจเดนโบเกิลตรงกลางสามคนมีอ่า โอลี่อาร์บลัสเตอร์ยืนตรงกลางนะครับขนาดข้างด้วยอันเดรบุ๊กแล้วก็กุสตาโวฮาเมอร์ส่วนกองหน้าสองคนเป็นเบนเบรตันดิอาสจับคู่กับคาเมรอนอาร์เชอร์นะครับก็ในแง่ของกำลังวันนี้เนี่ยขาดหลักๆก็คือโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะครับที่เพิ่งไปเก็บเจ็บจากนัดล่าสุดมานะครับก็เลยจะเป็นกองหน้าคู่ขาของเบรตันดิอาสเนี่ยที่หายไปคนหนึ่งนะครับแต่ก็จะมีอาร์เชอร์ที่เป็นตัวสลับลงแล้วในเกมนี้ลงแทนไปนะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นชุดที่ทางคริสไวเดอร์เลือกใช้งานเป็นชุดประมาณนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับในส่วนของครึ่งเวลาแรกเปิดมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเริ่มเกมได้ดีกว่านะครับนิวคาสเซิลเนี่ยดูจะเหมือนไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่แล้วก็ทางฝั่งเชฟฟิลด์เนี่ยคือพวกเขาใช้จังหวะที่ไม่ใช่เน้นการครองบอลแต่เป็นการฉาบฉวยอะไรเงี้ยนะครับมีโอกาสได้ยิงก่อนโดยก็มาเรียกลูกเตะมุมได้หนึ่งครั้งในนาทีที่ห้าและนำไปสู่ประตูนะครับเขาเล่นเร็วในจังหวะนี้เล่นสั้นนะครับให้กับกุสตาโวฮาเมอร์นะครับได้เปิดในจังหวะนี้แล้วอาร์เนลอาเมดฮอสซิชรออยู่ที่เสาไกลนะครับได้โขกไม่พลาดนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็นำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนทางฝั่งของนิวคาสเซิลจะเสียขวัญเสียกระบวนท่าจากตรงนี้ไปช่วงเวลาหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าตัดเกมของเชฟฟิลด์ไม่ได้แล้วก็ขึ้นเกมของตัวเองที่ถนัดไม่ได้เลยโดยกว่าจะผ่านช่วงเวลานั้นมาได้เนี่ยก็ต้องประมาณสักนาทียี่สิบเลยนะครับที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยจะเริ่มครองเกมได้น้ำได้เนื้อแล้วก็อยู่ในเกมของตัวเองได้นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถตัดเกมของเชฟฟิลด์เนี่ยไปได้หมดซะทีเดียวนะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเกมสวนเชฟฟิลด์ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมาได้ดีมากนะครับตรงกลางอย่างกีมาไรส์ชอลองสตาฟอะไรพวกนี้ยังตัดบอลลูกดุของกีมาไรส์เนี่ยยังเอามาช่วยในครึ่งแรกได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับส่วนพวกลองสตาฟกับเอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยคือไปเสียบอลในจังหวะเกมรุกซะเยอะนะครับแล้วกองหลังนิวคาสเซิลข้างหลังเนี่ยคือแดนเบิร์นนะครับที่ยืนเซนเตอร์ก็ไม่ได้มีความเร็วอะไรอย่างนี้แล้วก็เลย ดูจะใช้ความเร็วในการสวนกลับได้ดีนะครับคนที่อันตรายสุดของเชฟยูในการสวนเนี่ยจะเป็นเบเรตันดีอาร์สนะครับที่เพิ่งยืมมาจากบียารีอัลในตลาดมกราเนี่ยอันตรายสุดในการเล่นเกมรุกของเชฟฟิลด์ไปนะครับโดยทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับพอครองบอลขึงได้อยู่นานแสนนานนะครับในที่สุดพวกเขาก็มาปลดล็อกประตูตีเสมอได้สำเร็จนาทีที่ ยี่สิบหก นะครับจากจังหวะที่เจคอบเมอร์ฟี่อยู่ทางขวานะครับได้แทงเป็น killer pass เลยในจังหวะนี้ให้กับอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับที่หลุดไปดวลกับประตูนะครับก็อิซักเลือดเย็นมากนะครับจังหวะนี้ถือว่าเด็ดเดี่ยวเลยยิงเลือกเลียดไปที่เสาไกลนะครับทำให้ ผู้รักษาประตูเนี่ยพุ่งลงไปรับไม่ทันนะครับก็ทำให้ลูกนี้นะ นิวคาสเซิลตีเสมอสำเร็จหนึ่งประตูต่อหนึ่งและกลับคืนสู่เกมนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่เหมือนจะแลกกันอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับโดยทางฝั่งเชฟฟิลด์มีโอกาสจะแซงได้ก่อนที่จะจบครึ่งแรกด้วยนะครับจากเบรตันดีอาร์สนะครับมีจังหวะหนึ่งแตะหลบดูบาฟก้ามาแล้วนะครับแต่ยังดีที่แดนเบิร์นเนี่ยมาสกัดจากเส้นสำคัญไว้ได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจังหวะเนี่ยคือเมสันโฮเกตนะครับเติมมาในจังหวะ เล่นลูกนิ่งนะครับได้โขกชนคานแล้วก็ ทางบรูคเนี่ยได้ซ้ำแต่ออกอย่างจนเหลือเชื่อนะครับก็เนี่ยพลาดโอกาสทองสองครั้งตรงนี้ไปสำหรับเชฟฟิลด์นะครับ ก็จบครึ่งแรกไปก็เป็นว่ายังคงกินกันไม่ลงนะครับจบที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งไปนะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับเป็นเกมที่ ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยยังดูตึงๆกันอยู่นะครับเชฟฟิลด์เนี่ยก็ยังดูลักษณะเหมือนในครึ่งแรกเลยนะครับที่เบนเบเลตันดีอาร์สยังขึ้นมาจบได้อะไรแบบนี้นะครับแต่เกมก็มามีจุดเปลี่ยนก็คือนาทีที่ห้าสิบสามนะครับที่เบเลตันดีอาร์สเนี่ยลงไปช่วยในเกมรับแล้วเสียฟรีคิกระยะอันตรายนะครับกอร์ดอนเป็นคนเปิดฟรีคิกลูกนี้แล้วก็บูโน่กิมาไรส์ได้โขกนะครับก็เป็นประตูลูกนี้แหละ สองหนึ่ง นะครับตรงนี้ทำให้เกมโมเมนตัมเนี่ยพลิกไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเชฟฟิลด์เนี่ยจากที่เล่นดีในช่วงครึ่งแรกเหมือนเสียกำลังใจไปแล้วก็ หลังนั้นเนี่ยคือนิวคาสเซิลมาเป็นเหมือนปาร์ตี้ในเกมรุกเลยก็ว่าได้นะครับโดยหลังนั้นเนี่ยคนที่เริ่มจะแสดงอาการแบบชัดที่สุดว่าเกมรับเริ่มมีปัญหาเนี่ยคือเมสันโฮเกตเลยนะครับเริ่มที่จะแจกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่หลายครั้งมีครั้งหนึ่งกอร์ดอนฉกไปจากที่โฮเกตแจกนี่แหละครับฟูริงแฮมเนี่ยเพื่อนยังเซฟช่วยช่วยไว้ได้อยู่นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับโฮเกตเนี่ยนะครับที่สุดท้ายก็เป็นคนไม่นิ่งเองนะครับมาทำฟาวล์อีกรอบนะครับเสียจุดโทษจนได้ในนาทีที่หกสิบเอ็ดนะครับสอยกอร์ดอนล่วงลงไปในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินก็ให้จุดโทษแล้วเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับที่ยิงและทิ้งห่างให้นิวคาสเซิลนำเกมนี้เป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับหลังนั้นเนี่ยคือเกมไหลนะครับลูกสี่ลูกห้ามาตามสูตรเลยนะครับบวกกับเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเปลี่ยนตัวมาด้วยเปลี่ยนระบบเป็น สี่ สี่ สอง เลยนะครับส่งบานแล้วก็คาร์ลวิลสันนะครับลงมาเล่นหน้าคู่กับอิซักไปเลยอะไรเงี้ยนะครับเลยเป็นเกมลุกนิวคาสเซิลเนี่ยที่มาแบบเต็มสูบลูกที่สี่นะครับมานาทีที่หกสิบห้าจากกอร์ดอนเตะมุมนะครับแล้วบอลไปขลุกขลิกที่หน้าประตูหน้าบ้านของเชฟฟิลด์สุดท้ายเป็นออสบอร์นเนี่ยแหละครับที่ไปพยายามจะสกัดสกัดบอลนะครับแต่มันเหมือนหลงบอลนะครับมันบอลขลุกขลิกตรงนี้เลยกลายเป็นว่าไขว้เข้าประตูตัวเองไปเลยนะครับก็ สี่หนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูกห้ามาในจังหวะที่นาทีเจ็ดสิบสองนะครับฮาวิบานตัวสำรอง ประสานงานกับคาร์ลวิลสันนะครับโดยบานตะลุยจ่ายให้กับวิลสันได้ยิงนะครับก็นี่แหละครับสองตัวสำรองมาประสานก็ ห้าหนึ่ง นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็ ทางฝั่งเอ็ดดี้ฮาวนะครับส่งตัวสำรองมีดาวรุ่งคนหนึ่งนะครับชื่ออเล็กเมอร์ฟี่เนี่ยลงมานะครับก็ โดยลงมาก็เสียวหน่อยตรงที่เกือบจะเสียจุดโทษไปนะครับดีที่ไปโดนบริเวณเส้นประตูพอดีนะครับเลยรอดจากการเสียจุดโทษท้ายเกมไปสำหรับนิวคาสเซิลนะครับส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ส่งพวกโอซูล่าลงมาอะไรก็ไม่ได้ช่วยยกระดับเกมสักเท่าไหร่นะครับในตัวสำรองก็เป็นว่าจบเกมไปนิวคาสเซิลก็ชนะไปแบบ happy นะครับแฟนสาลิกาในวันนี้ห้าประตูต่อหนึ่งสิ่งที่เห็นได้ในเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็นครึ่งที่นิวคาสเซิลเนี่ยต้องบอกว่า เล่นได้ไม่ค่อยที่จะดีเลยก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะในเกมรับเนี่ยดูจะมีปัญหาแล้วก็ ในแง่ของตรงกลางเนี่ยก็ดูจะช่วยสกรีนได้ไม่ดีด้วยเช่นกันนะครับข้างหน้าเนี่ยก็ทำเกมไม่ได้ก็เลยเป็นครึ่งที่ดูจะแย่เลยสำหรับนิวนะครับส่วนเชฟฟิลด์เนี่ยต้องบอกว่ามาทำได้ดีมากแต่ส่วนของครึ่งหลังเนี่ยก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่ากลับไปสู่ค่า mean โดยเฉลี่ยของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับที่ฤดูกาลนี้เนี่ยก็เหตุผลที่เขาเป็นบ๊วยก็คือเขามักจะเล่นได้ดีในช่วงเวลาหนึ่งนะครับก่อนเปลี่ยนโค้ชเนี่ยอาจจะสู้ใครไม่ได้เลยนะครับแต่เป็นคริสไวเดอร์เนี่ยจะเป็นทีมลักษณะที่เล่นได้ดีแบบแวบนึงอะไรเงี้ยครึ่งนึงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมาเสียในสักช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้โมเมนตัมเกมเปลี่ยนแล้วก็จะเละเลยนะครับซึ่งครึ่งหลังเป็นแบบนั้นเหมือนที่เขาเป็นในฤดูกาลนี้โดยค่าเฉลี่ยเลยนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยเกมรุกปีนี้ก็อีซักกับกอร์ดอนนะครับก็เราได้เห็นในหลายเกมแล้วนะครับว่าเหมือนเป็น combo กันเลยนะครับอย่างวันสเปอร์อะไรเงี้ยหรือก่อนหน้านี้แต่หลายเกมในบ้านนะครับก็จะเป็นเกมที่ลักษณะแบบนี้นะครับสองคนนี้ combo แล้วก็ยิงประตูกันได้ก็นั่นแหละครับสวนทางกันเลยโมเมนตัมขึ้นของนิวแล้วก็ ลงของเชฟฟิลด์ในครึ่งหลังนะครับทำให้เปิดประตูมากมายเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปส่วน เราลงในรายละเอียดของสิบเอ็ดตัวที่น่าสนใจของทั้งสองทีมดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่ น่าพูดถึงกันบ้างในเกมวันนี้นะครับเริ่มที่ฝั่งนิวคาสเซิลกันก่อนก็ไม่ก็ต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยเกมรุกก็คนเดิมๆนะครับอีซักกับกอร์ดอนเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าดีเหมือนเดิมนะครับอีซักยิงสองกอร์ดอนก็เรียกจุดโทษลูกหนึ่งแล้วก็จ่ายไปลูกหนึ่งนะครับถือว่ายอดเยี่ยมเมอร์ฟี่ก็ไม่มีประตูก็ไม่แพ้กันนะครับถือว่ามีลูกจ่ายลูกหนึ่งที่แทงให้อีซักก็เกมรุกมากันทั่วหน้าเลยนะครับส่วนกีมาไรส์วันนี้ก็มีลูกโขกไปลูกหนึ่งนะครับครึ่งแรกเนี่ยถือว่าคุมเกมได้ค่อนข้างที่จะผิดฟอร์มเลยแต่ครึ่งหลังเนี่ยก็ยกระดับตามภาพรวมในทีมเช่นกันนะครับส่วนตรงกลางที่ยืนขนาบข้างคู่กันสองคนนี้นะผมอาจจะให้ drop ๆหน่อยนะครับเพราะว่าหลายๆจังหวะที่พยายามทำเกมรุกเนี่ยพอเสียแล้วเหมือนกับจะไม่ค่อยลงมาไล่ต่อนะครับทั้งลองสตาฟแล้วก็เอเลียตอันเดอร์สันเลยตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้ตรงข้างหลังเนี่ยต้องรับงานค่อนข้างที่จะเหนื่อยจนเกินไปทั้งหมดเลยนะครับเลยวันนี้เนี่ยข้างหลังกับประตูของนิวเนี่ยก็จะเป็น จุดที่ค่อนข้างที่จะดู drop ไปนะครับ โดยทางด้านของแดนเบิร์นเนี่ยผมว่าอาจจะมีในแง่ทางบอลที่พอพอได้อยู่นะครับหลายๆจังหวะเนี่ยเขาก็ช่วยเซฟทีมไว้เช่นกันแต่ก็ถ้าเป็นลูกที่เป็นในแง่ของความเร็วที่ต้องวิ่งกวดเนี่ยก็จะไม่ไหวเช่นกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับสำหรับฝั่งนิวคาสเซิลก็เป็นประมาณนี้ส่วน เชฟฟิลด์นะครับวันนี้เนี่ยก็ถ้าให้พูดถึง จุดที่ดีของพวกเขาเนี่ยก็ให้เป็นเวสฟอร์เดริงแฮมนะครับประตูเนี่ยช่วยเซฟให้ทีมไว้มากมายนะครับถ้าไม่ได้ฟอร์เดริงแฮมเซฟไว้เนี่ยมีเกือบสิบลูกเหมือนกันนะครับถ้ารวมๆแล้วไม่เสียในวันนี้เนี่ยก็พอเขาเลยนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็มีเบเลตันดีอาร์นะครับที่เป็นอีกหนึ่งแสงสว่างเดียวที่จะนำไปต่อยอดในศึกแชมเปี้ยนชิพได้ในฤดูกาลหน้านะครับที่เป็นเกมรุกที่ถือว่าเป็นความหวังเลยนะครับในการขึ้นมาแต่จังหวะเนี่ยคือเขาล้วนๆเลยนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็เป็นอย่างที่เห็นกันฤดูกาลนี้นะครับก็ไม่มีใครที่จะบอกว่ายกระดับทีมได้เลยนะครับเป็นแบบแชมเปี้ยนชิพจริงๆนะครับสำหรับเชฟฟิลด์ในชุดนี้โดยโฮเกตที่เพิ่งยืมมาเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยยกระดับเช่นกันนะครับก็แฟนๆเซาท์แฮมป์ตันช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยที่ยืมเขาไปก่อนแล้วก็มาก็มีเสียงบ่นนะครับเท่าที่ผมไปอ่านมาอะไรเงี้ยนะครับสำหรับเมสันโฮเกตนะว่าเป็นคนแจกอะไรเงี้ยเยอะเลยนะครับในช่วงต้นฤดูกาลเซาท์แฮมป์ตันก็ผลงานไม่ดีแพ้มาแบบเละเทะอะไรเงี้ยเพราะโฮเกตเลย วันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมเช่นกันนะครับที่โฮเกตเนี่ยผมว่าโมเมนตัมเกมพลิกก็เพราะเป็นจุดหนึ่งก็มาที่เขาเลยนะครับเป็นประมาณที่ปาสำหรับทางของเชฟฟิลด์นะครับมาทิ้งท้ายกันก็สถานการณ์ตารางคะแนนก่อนจากลากันไปนะครับวันนี้เนี่ยนิวคาสเซิลค่อนข้างเข้าทางเลยเพราะว่าอีกคู่หนึ่งเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จบที่ผลเสมอกับเบอร์ลี่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้จบเกมนี้เนี่ยเตะเท่ากับแมนยูโดยต่างแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นสามารถไปลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีกได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องหวังแค่คอนเฟอเรนซ์แล้วตอนนี้สำหรับนิวคาสเซิลนะครับโดยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือจะมีเกมที่ต้องบุกไปเยือนแมนยูตัดกันโดยตรงในโปรแกรมหน้าๆที่จะเจอกันเนี่ยจะเป็นตัววัดเลยสำหรับนิวคาสเซิลในปีนี้นะครับว่าจะไปถึงยูโรปาลีกได้หรือไม่นะครับส่วนทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมแรกอย่างเป็นทางการนะครับที่ต้องตกชั้นลงไปสู่ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ สมควรทุกประการในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าสู้ใครไม่ได้เลยจริงๆนะครับก็ไปว่ากันใหม่ฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็มาดูกันว่าทีมของคริสไวเดอร์เขาจะยังอยู่ต่อไปไหมแล้วก็ในชุดที่เหลือเนี่ยจะมีใครที่สามารถนำไปต่อยอดต่อไปเพื่อ จะกลับมาในศึกพรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลถัดๆไปนะครับก็สำหรับการพูดคุยหลังเกมคู่นี้ก็ขอจบเป็นที่ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ Tonklababall ในการรับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปด้วยนะครับแล้ววันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ